ผมได้ลบ ID ตัวเองใน ID หลักของผมไปแล้ว ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ 3 ตัวละคร 4 ตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีแซนรี่นาฬิกาบราวน์ยมทูต บอสนักกฎหมายแล้วก็ฮาคิที่ผมเคยสุ่มไปครั้งก่อน ซึ่งผมได้ทำการลบทิ้งไปแล้วใช่แล้วฮะ ทุกคนที่ผมเคยบอกนะครับว่าตอนนั้นผมได้ทำการประกาศครับว่าอันนั้นเป็น ID หลักของผม แต่ที่แน่คือตอนนี้ไม่ใช่ ID หลักของผมแล้ว ผมได้ทำการลบทิ้งได้อย่างถาวรใช่แล้วฮะผมลบทิ้งอย่างถาวร ไม่มีการ save ไม่มีการเตรียมไม่มีการบอกอะไรกับเพื่อนๆ ซึ่งผมนั้นก็เสียดายเหมือนกันฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ผมได้ทำการสร้าง ID ใหม่ ซึ่ง ID นี้ก็เป็น ID ที่ผมนั้นเล่นอยู่ฉันเองนะครับ ก็นี่คือ ID ที่ผมเล่นในมือถือนั่นเองที่ผมได้ทำการรีก็คือผมก็เลยได้มา ID นี้แทนเนาะ ซึ่ง ID นี้เนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณนี้เลยทีมประมาณนี้ก็จะมีเจสสิก้ามูนฮาคีพาวเวอร์บราวแล้วก็มีมูนแซลลี่บราวแล้วก็ ดาบซามูไรแล้วก็บราว ที่จริงมันมีมากกว่านี้แหละนะ แต่ว่าเราไม่เล่นได้แค่นี้แหละเนาะ ซึ่งผมไม่ได้ทำการเอาจริงนะ ผมใช้เวลารี ID รีนี้ประมาณ 2 วัน ตั้งแต่ID นั้น ไม่มีการสุ่มกาชาหรือก็คือกาชาเกลือๆนั่นเอง ก็สรุปได้ว่านั้นก็คือผมได้ power มาผมก็จบปัญหาเลยใช่ เพราะว่าผมได้เล่น ID สายฟรี V2 ของผมใช่ไหมคือผมได้ ID นั้นไปเนี่ย ผมก็เลยลองไปเล่น power ดูสรุปว่า power นางเก่งเหลือเกินใช่เก่งโคตรๆเลย ผมก็เลยเอา สุ่มนางให้ได้จนผมได้นางมาแล้ว แล้วผมก็ได้เอามาใช้สรุปได้นั้นก็คือ ผมเล่นจนใช่ไหม ผมใช้เวลา 2 วันอะในการเล่นอะแล้ว power ของผมเนี่ยยังไม่ฟ้ายังไม่ม่วงไม่ คือยังอัพไม่ได้เพราะทรัพยากรไม่พอ ผมเล่นจนเหลือประมาณผมเล่นจน400แล้วครับคุณผู้ชมฮะ ดูดิ คือแบบว่าอะไรครับเนี่ย ผมเล่นไปได้ไงวะ เฮ้ย ดูสิ ปกติ ID มือใหม่เนี่ยจะเล่นไม่ค่อยได้ใช่ไหมแล้วคือ power ผมเนี่ยยังไม่อัพเลย แล้วคือผมอะเล่นจนคือผมเล่นจนแบบ ไอ ID มันมีแค่เนี้ยจริงๆ คือมันเล่นไม่ได้แล้วอะเพราะว่าทรัพยากรไม่มีอัพ อัพไม่ได้ คืออยากอัพแต่มันอัพไม่ได้ แล้วผมก็ได้เอา พวกนี้มาลองเล่นดูสรุปได้ว่า เล่นไปเล่นมา เล่นผ่านถึง400 ผมเล่นไปได้ไงผมยังไม่รู้เลย แล้วผมมาเล่นใน stage พิเศษก็ ผมก็ยังผ่านได้ง่ายๆเลยฮะดูสิโอ้โห ผมเล่นผ่านง่ายๆแบบงงๆเลยครับคุณผู้ชมฮะดูสิโอ้โหแต่ระดับความยากผมยังไม่ได้ลองนะแต่รู้สึกเหมือนเคยลองอยู่นะ ผมจำไม่ได้ช่างมันเถอะ แต่ถ้าถามว่ามันมีติดขัดอะไรไหม ID นี้อ๋อง่ายๆเลยฮะ อัพขั้นนะใช่นะฮะอัพขั้นในการอัพขั้นในการอัปเกรดอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู ใช่นะฮะ ผมขาดแค่ 6 อันถามหน่อยเหอะ แล้วคือ step พิเศษตอนเนี้ยมันยังไม่มีไงมันยังไม่มีตัวนี้ในการได้รับไงซึ่งถ้าจะมีอ่ะน่าจะพรุ่งนี้มั้งจำไม่ได้ว่าวันไหนได้อ่ะแต่ว่าต้องเป็นภูเขาไฟแดงเท่านั้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยอะไรครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมรอได้สู้ตัวละครฮาคิผมก็ได้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย คือไอตอนในช่วงแรกๆเนี่ยผมได้ตัวละคร power มาในการรี ID ใช่ไหมผมก็ได้เอามาเล่นเอามาเล่นเอามาเล่นก็เล่นเล่นง่ายสบายใจเฉิมแถมทำการ buff ให้กับทีมด้วย skill เต้นสุดเหวี่ยงได้ด้วย เพราะว่ามันเพิ่มอัตราความแม่นยำใช่ปะล่ะแถมการโจมตีของ แถม buff ของ power เนี่ยมันก็ทำให้การโจมตีของทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแบบโจมตีให้แบบโจมตีในพื้นที่ของนั้นๆก็คือแบบทำให้ระยะ spread แบบโอเคยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งทำให้ทีมของผมนั้นก็เล่นได้อย่างสบายใจเฉิมแต่ก็ยังมีข้อเสียก็คือมันรี stamina อย่าเรียกว่ารี stamina ต้องเรียกว่ามันรี ranger ไม่ทันฮะคุณดูสิไอ ranger ฟ้าเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ ranger ธรรมดาเนี่ยดูสิ18วิ ส่วน power มันยังมี buff 30%อยู่ คุณดูบราวฮะบราวก็18วิโอ้โห คือคนส่วนใหญ่แม่งมีแต่ติดเวลารี ranger ทุกคนเลยคุณผู้ชมฮะซึ่งผมได้ทำการลองเล่นไปเล่นมาสรุปได้ว่านั้นก็คือเล่นจน400 400แม่งก็จบแค่นี้ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว คือถ้าเกิดอยากให้ไหวจริงๆอ่ะก็คือต้องทำการอัปเกรด power อย่างเดียว หรือไม่ก็อัปเกรดตัวละครอื่นๆก็ได้นะดูสิอัปเกรดตัวละครอื่นๆก็ได้ โอ้โห แต่เห็นมีเต็มเลยดูสิ เอ้ยดูสิเห็นไหมคุณผู้ชม แต่ว่ามันส่วนใหญ่มันเล่นไม่ได้ ส่วนใหญ่ เอาง่ายคือส่วนใหญ่ที่ผมได้มาส่วนใหญ่ไม่เป็นแท้งหมดเลย ถามจริงเหอะเอาไปเล่นยังไงวะ แต่ผมก็ยังลองมาคิดสงสัยดูแล้วก็มาลองคิดวิเคราะห์ดูก็ก็จริงอ่ะผมส่วนใหญ่ก็ได้แต่แท้งอ่ะผมก็เลยแบบ ไปสุ่มนู่นนี่นั่นมาแล้วก็ได้มาก็คือทีมนี้ก็คือเป็นทีมหลักของผมเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง power ทำการเสริม buff ให้กับทีมได้เพิ่มความแม่นยำก็ได้ สามารถทำการ เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่ได้ด้วยเนาะซึ่งของก็ใช้เหมือนกันเหมือนกับ ID สายฟรี V2 เลย แต่ว่าความแตกต่างคืออันนี้ ผมลองทำการเปลี่ยนเล่มหนังสือดู คือเนื่องจากว่าไอ้หนังสือนั่นอ่ะ มันไม่ drop เพราะหนังสือนั่นอ่ะ มันต้อง drop จากการกาชา อย่างเดียว หรือไม่ก็ได้รับจากการสุ่มอุปกรณ์ ซึ่งผมไม่ได้ใช่นะฮะผมไม่ได้ ผมก็เลยเอากระเป๋านี่มาแทน ซึ่งถามว่ากระเป๋านี้ เอามาแทนเนี่ยดีไหมดี เพราะว่ามันทำให้ตัวละคร power เนี่ยใช้ skill ง่ายขึ้น แล้วก็อัตราการหลบหลีกดีขึ้นหลบหลีก skill อะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้ตัวละคร power นั้นแบบรอดง่ายขึ้น ใช่รอดง่ายจริงๆรอดง่ายจริงๆ ผมลองไปแล้วรอดง่ายจริงๆ ตัวละครที่2ฮาคิที่จริงตัวละครฮาคิเนี่ยผมไม่ได้ ผมอ่ะ วันแรกของผมไม่ได้ แล้วผมเพิ่งมาได้วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ย ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยผมก็ได้ฮาคิมาแบบงงๆใครที่จำตั๋วที่เขาแจกตั๋ว20ใบแล้วใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะผมได้ทำการสุ่มตั๋วเล่นๆ และสรุปผมก็ได้ฮาคิมาซึ่งผมได้ฮาคิดาวฟ้ามาก็เลยแบบว่า ผมได้มาอย่างไงก็ไม่รู้สิผมก็ยังงงตัวเองอยู่ซึ่งผมได้ทำการยัดทุกอย่างเลยฮะใช่นะฮะผมได้ทำการยัดทุกอย่าง ก็มียัดไม้คทาสร้าง Ranger เร็วขึ้นแล้วก็ลดคูลดแร่เพราะเนื่องจากว่าแร่ของนางก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้อยู่นะอยู่ที่ 1,500 แล้วก็ใช้ในการลดไอ้นี่อีกลดแบบเดี๋ยวต้องอาเกตอีกเนาะแล้วก็มีกระเป๋าก็ใช่ฮะกระเป๋าเหมือนเดิมก็ทำให้หลบ skill ดีขึ้นแล้วก็ใช้ skill ง่ายขึ้นตามนี้เลยเนาะ ส่วน buff ของฮาคิก็จะเป็นการแบบสะท้อน damage นั่นเองเห็นไหมสะท้อนทักษะแล้วก็ยกเลิกผลด้านลบแล้วก็มีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือเป็นการยกเลิกอมตะแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สร้างความเสียหายเนาะ แล้วก็ตัวละครอย่างบราวน์แบล็กเตอร์ที่จริงเราไม่ได้เอามาก็ได้แต่เนื่องจากว่าเราอยากได้ทีม buff ใช่นะฮะผมไม่มี buff damage ฮะ คือ ทีมผมมันไม่มี buff damage จริงๆไอเนี่ยมันหาว่า buff damage ไหมมันไม่ใช่ buff damage มัน buff ความแม่นยำแล้วก็การโจมตีพื้นที่แค่นั้น ส่วนฮาคิมันแค่สะท้อนแต่ว่ามันสะท้อนได้เฉพาะทักษะนะส่วนบราวเนี่ยผมเอามาใช้ในการ buff ให้กับทีมก็คือเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ เพิ่มพลังชีวิตในการพื้นที่เนาะแล้วถ้าเกิดผม up ขั้นเป็น8ดาว8ดาวสักตัวละครสักดาวฟ้าไม่กับดาวชมพูมันก็จะได้แบบหยุดยั้งผลด้านลบแล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายถึงอาจจะไม่ได้แรงมากแต่อย่างน้อยก็สามารถทำการทำให้อีกฝั่งนั้นติดสถานะได้อะไรพวกนี้เนาะ ส่วนมูน ที่จริงผมจะได้แทงตัวละครอื่นๆแต่เนื่องจากว่าทีมผมนั้นค่อนข้างที่จะบางโคตรๆเลยผมก็เลยเอามูนมาในการแก้สถานการณ์เพราะว่ามูนมันมีสร้าง barrier ในพื้นที่เนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ด้วยใช่แล้วส่วนถ้าเกิดผมอัพขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเองซึ่งระยะโจมตีอาจจะค่อนข้างที่จะ กลางๆแต่ถ้าเกิดแต่ว่า buff ของมูเนี่ยเชื่อไหมมันควบคุมถึง power ได้ คือเดี๋ยวผมจะค่อยบอกอีกทีนึงว่าทำไมผมถึงเอามูนดุริยางมาเนาะแล้วก็ตัวละครจัดไปเป็นตัวละครเจสสิก้าเอเจนต์แดงซึ่งเป็นตัวละครแจกฟรีที่เขาให้มา จากผ่านด่านเนาะก็ การสร้าง Ranger ก็ปกติอยู่แล้วส่วนเรื่อง buff เรื่องอะไรเนี่ยก็โอเค buff barrier เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มแบบลบลีกเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ลดต้านทานอะไรพวกนี้มา ส่วนทีม2ทีม2ผมยังไม่เป็นทางการแต่ถ้าเกิดได้ทางการจริงๆผมเอาแค่แซลลี่บวกแดงแล้วก็เอามูลตัวนี้มามูลเล่าปีส่วนอีก3ตัวละครนี้ผมจะเอาออกแน่นอนแต่ว่ารอไปก่อนรอหาคนหรือรอหา Ranger ดีๆก่อนผมค่อยทำการยัดเข้าไปเปลี่ยนเนาะ โอเคงั้นเราไปเริ่มที่ทีมแรกก่อนดีกว่าที่ผมเอาตัวละครอย่างมูดูริยังมาเนี่ยผมเอามาเพราะมัน เรื่องระยะการโจมตีระยะการโจมตีของมูเนี่ยมันด้วยความที่ว่า skill ของมูเนี่ยมันระยะถึง power และฮาคิ คือเจสสิก้าเนี่ยถามว่าถึงไหมมันถึงแต่ว่ามันอยู่แนวหน้าสุดเลยซึ่งก่อนที่เจสสิก้าจะเดินไปเนี่ยมันจะทำการเสริม buff ก่อนใช่ไหม ซึ่งมันก็เสริม buff โดน power แหละแต่พอเจสสิก้าไปแนวหน้าเท่านั้นแหละครับใช่ไหมฮะ พอเจสสิก้าใช้ skill มันไม่ถึงอะใช่ไหมฮะมันไม่ถึงเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผมเอามูดูริยังไปช่วยเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครอย่าง power กับฮาคิจะไม่ตายเพราะด้วยความที่ว่า skill ของมูดูริยังเนี่ยมันจะอยู่ในระยะกลางๆซึ่งทำให้ระยะ skill ของมูเนี่ยมันถึง power ก็ฮาคิเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งผมก็ได้ทีมนี้มาแบบโอเคไม่แย่ไม่แย่จริงๆ ซึ่งเดี๋ยวผมไปลองทดลองดีกว่านะครับซึ่งผมจะไม่ลองใน step หลักแต่เอาจริงก็น่าลองใน step หลักนะแต่เนื่องจากว่าตัวละคร power ผมยังไม่ up ขั้นเป็น8ดาวฟ้าไม่ก็8ดาวชมพู ผมก็เลยคิดว่าไปเล่นใน step พิเศษก่อนดีกว่านะครับซึ่ง step พิเศษเนี่ยจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนมากกว่าหรือใน PVP ก็ได้เพราะมันก็จะค่อนข้างเห็นผลค่อนข้างมากเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมฮะ โอเคเราไปเริ่มที่ step พิเศษกันดีกว่าซึ่ง step พิเศษผมขอลองเล่นไประดับยากดีกว่าเอ้ยยากเลยเหรอระดับยากสุดเลยดีกว่าเนาะโอเคมาเราขอมาเริ่มเลยกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะทำการกด auto อย่างเดียวผมจะไม่ทำการเรียกหรืออะไรเลย แล้วทุกคนจะได้เห็นกับตานะครับว่า power เก่งเหลือเกิน โอเคนะครับ ตีฮะตีฮะ ซึ่งอีกฝั่งก็ค่อนข้างที่จะโหใช้ได้อยู่นะดูสินี่เห็นไหมคุณดู power ผมดิตีเร็วมากดูโอ้โหโอ้โหดูสิ เจาะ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  เจาะอันนี้แรกไออันแรกได้แล้ว ต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้จัดการยากหน่อยนะ โอเคโอเค เดี๋ยวนะตอนแรกเราก็ผ่านนี่หว่าสงสัยเราต้องลดเลเวลมันอ่ะ ผมขอลองลดเลเวลสักประมาณสัก3แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอลองลดเลเวลมันอ่ะ ไหนดูซิโอเคโอเค มาแล้วก็ auto โอเคโอเคอย่างนี้ค่อยโอเคหน่อยเนาะ นี่เป็นไงตีการโจมตีเป็นไงแรงโคตรๆเลย นี่ไหมเห็นไหม คุณเห็นเจสสิก้าใช่ไหมโอเคเจสสิก้าเนี่ยมันก็จะ buff มันก็ buff แหละแต่ว่ามัน buff ไม่ถึงเอาจริงเดี๋ยวพอเจสสิก้า buff นะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นตรงๆเลย เจสสิก้า buff สิเจสสิก้า buff เจสสิก้า แหมเจสสิก้าอย่างงี้ไม่ buff เลยนะ เห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมนี่เห็นไหมมัน buff แค่ถึงมูนซึ่งมูนเนี่ยมันถามว่ามัน buff มันดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามัน buff ไม่ถึงพวก power กับฮาคิไงทำให้ผมต้องเอาตัวละครอย่างมูดูริยังไปแก้ขัดด้วย ซึ่งผมก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดผมเอามูนไปเนี่ยมันก็ระยะถึงไหมก็ถึงแถมมันสามารถการตายทั้ง3ตัวละครหลังได้ด้วยก็โอเคไม่ได้แย่อะไรเนาะ โอเค งั้นเราไปลองที่ step พิเศษแล้วใช่ไหม เราไปลองที่ การโจมตีPVP ดีกว่า PVP แต่ผมต้องหาทีมที่มันแบบโอเคโอเคไม่ ทีมนี้โอ้ มันดีไหมโอเคแล้วผมลองไปสู้ก็ได้ มา แต่ทีมนี้แต่ทีมเขาของเขาค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะเพราะอีกฝั่งมีเดนจิเพราะเดนจิก็เป็นตัวโกงเลยก็ว่าได้นะครับใน patch นี้ มา power buff หน่อย โอเค โอเค เป็นไง buff buff โอ้โห โอ้โห อะไรครับ เนี่ยเห็นป่ะเดนจิค่อนข้างโกงเลยก็เนี่ย โอ้ยไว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 ไปอย่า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  แข็งไปหน่อยแข็งไปหน่อย มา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  มาเออ เออ นี่แหละระยะสเปซอ้าว <laughs> ลืม พอดี power มัน buff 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 ด้วยการโจมตีแบบการโจมตีปกติการเป็นโจมตีพื้นที่แล้ว ด้วยความที่ว่าการโจมตีธรรมดาของ power เนี่ยมันไปสกิดโดน Ranger แล้ว Ranger อ่ะดันตายต่อหน้า <laughs> ต่อหน้าป้อม ซึ่ง มันก็เลยไปโดนป้อมด้วยแล้วป้อมก็บางบางแค่โดนสกิดทีหนึ่งคือป้อมแตกได้แหละ <laughs> คือ power มันก็ยังไม่ได้อัพขั้นสูงสุดเลยนะ โอ้แต่เออก็ไม่แปลกที่มันจะแรงก็ damage ตั้ง5ล้านนี่ <laughs> เฮ้ยแรงเกิน แต่เอาเถอะอย่างนั้นผมก็ได้ตัวละคร power มาเล่น ID หลัก ซึ่ง ID หลักก็ID หลักเก่าก็ bye bye ใช่ส่วนนี้ไม่ได้มาเป็น ID หลักใน ID รอง เออเดี๋ยวนะ ID หลักที่ผมมาเล่นในมือถือนั่นเอง ซึ่งเป็น ID หลักที่ ถามว่าใช้ได้ไหมในการเล่น ก็ใช้ได้นะ ก็ดีกว่าบอสนอกกฎหมายอ่ะ เพราะว่าเหมือนกับพอผมเอามาเปลี่ยนมาเล่นเป็น power เนี่ยทำให้ทีมมันดูเล่นง่ายขึ้น คือถามว่าบอสมืดมันดีไหมมันก็ดี มันไม่ได้แย่ แต่แค่ด้วยความที่ว่าของของผมมันของไม่ถึงทำให้ตัวละครบอสนอกกฎหมายเนี่ย มันดู เอาจริงนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันดี แต่ถ้าเกิดว่าของมันไม่ถึงอ่ะมันกลายเป็นว่าทีมID ของเรามันดูค่อนข้างที่จะอ่อนเลยก็ว่าได้ ผมก็เลยลองเอาไปเปลี่ยนเป็น power ดูเพราะ power อ่ะมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นง่ายกว่าบอสมืด คือบอสมืดมันต้องพึ่งของระดับหนึ่งแล้วต้องใช้ trick ในการเล่นก็คือต้องมี ranger ในการแนวรับเอยต้องมีของในระดับหนึ่งเอยอะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้บอสมืดค่อนข้างที่จะเล่นยาก แต่มันก็เล่นง่าย คือความคิดของผมจะเอาง่ายคือความคิดของผมเนี่ยบอสมืดอะเป็นตัวละครที่ต้องใช้ประมาณ late game หน่อย คือมันต้องพึ่งของหน่อย ต้องพึ่งทักษะแล้วก็ต้องพึ่งในการอัพทรัพยากรในระดับหนึ่งมันถึงจะเล่นได้ แต่พอผมได้ power มาเนี่ยpower มันดูเล่นง่าย เพราะว่ามัน buff ก็ดี ระยะ skill ก็ดี คือมันดีทุกอย่าง มันทำให้ตัวละคร power เนี่ยมันเหมาะสำหรับพวกมือใหม่อย่างยิ่ง ถึงอาจจะใช้เวลาในการรี ID ถึงประมาณถึง 2 วันก็ตามเถอะ แต่ก็ถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่านะ เพราะว่าทำให้ ID ของผมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้คือความคิดของผมนะ แต่ความคิดของคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณลองคิดดีๆดิถ้าเกิดคุณลองเอาได้บอสมืดมาเนี่ยกับผมได้ power มาเนี่ยเอาจริงนะยังไงอ่ะ power ก็โหดกว่าเพราะว่า power เนี่ยมันมี buff ที่ดีกว่าและ skill ที่ค่อนข้างโอเคกว่ามันทำให้ตัวละคร power ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายแต่ส่วนของบอสมืดเนี่ยมันโอเคไหมก็โอเคแต่ว่ากว่าเราจะใช้บอสมืดได้อย่างประสิทธิภาพเนี่ยต้องอัพทรัพยากรให้กับบอสมืดค่อนข้างโกงในระดับหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากสำหรับมือใหม่ผมก็เลยคิดว่ารีไอดีจะโอเคกว่าเพราะยังไง ID นั้นอ่ะผมก็เล่นไม่ได้เพราะว่ายังไงมันไม่มี buff ไม่มีอะไรคือมันยังไงมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งอะเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับพี่เราต่อไปครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเย้แล้วเจอกันบ๊ายบาย